ต่อไปสิแนะนำวิธี การแซะหวีกล้วยออกจากเครือ เฮ็ดผู้เดียวใช้มีด มีตามบ้านนี่ละง่ายๆบ่ต้องไปหาซื้อมีดแซะกล้วยเปลืองเงินเปลืองคำ อ้าว ปกติทั่วไป คนสิมักแซะทางนี้ <laughs> นี่แซะตัวนี้ มันมีปัญหานี่มีดติดกล้วย หรือบ่ซั่นก็ลวงใส่กล้วยพี่บาดเบิด วิธีใส่อยู่ตัวนี้ก็คือกลับข้าง ปึ๊บ มาเบิ่งใกล้ๆบาดกลับข้างบัดนี้มีดเฮาทางข้างบนมานี่มันจะบ่ถึงหยัง เพราะว่ามีแนวหยังกันก็แซะเข้าไป ครับ ครับอย่าให้กลับให้มันถึงมันขาดมันสิร่วงลง ทีแล้วก็ จับเครื่องแงะหวีแงะปั๊บ นะเรียบร้อย ง่ายๆเฮ็ดผู้เดียวได้ ปาดขวาปาดซ้ายบ่ถึงกับให้กะขาด เสร็จแล้วก็แงะหวีแปะ ฟังเสียง ง่าย นี่คือวิธีง่ายๆ เฮ็ดผู้เดียว หวี แกะ สบาย แต่เฮาใช้วิธีปาดตัวนี้มันต้องมีมีดเฉพาะ ซึ่งมันยากเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ ตัวนี้ง่ายที่สุด แกะ มีบางครั้งอยู่ที่บ่ขาดก็ค่อยเฮ็ดเอา จับหมุนง่ายๆผู้เดียว มือเดียว ถ้าปาดในโพดบางเทื่อมันก็ เครือบ่ขาด แซะ จากขวาไปซ้ายจากซ้ายมาขวา ปึ๊บ ออกง่ายๆ นี่คือวิธีแบบบ้านๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะ เอาไปพ้อกันคลิปหน้า ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ พอได้มีกำลังใจ อ่ะแล้วแล้วคราวเดียว บ่ได้ยากหยัง จบสุดท้ายจบสวยงาม